ภาพแสดงม้าน้ำตัวผู้กำลังตั้งท้อง ซึ่งเป็นลักษณะการสืบพันธุ์ที่โดดเด่นของม้าน้ำและสัตว์ในตระกูลซิงนักทิเด เช่น ปลาจิ้มฟันจระเข้ และมังกรทะเล การตั้งท้องของม้าน้ำตัวผู้ ม้าน้ำตัวผู้มีถุงหน้าท้องพิเศษ หรือ brood pouch ที่ใช้ในการเก็บและฟักไข่ที่ได้รับมาจากม้าน้ำตัวเมีย การปฏิสนธิและการพัฒนา ไข่จะถูกปฏิสนธิภายในถุงหน้าท้องของตัวผู้ และตัวผู้จะดูแลให้สารอาหารและออกซิเจน แก่ตัวอ่อนที่กำลังพัฒนา คล้ายกับการตั้งครรภ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม การให้กำเนิด หลังจากระยะเวลา 9-45 วัน ขึ้นอยู่กับชนิดของม้าน้ำ ลูกม้าน้ำที่พัฒนาเต็มที่แล้ว จะถูกปล่อยออกจากถุงหน้าท้องของตัวผู้ บทบาทของตัวผู้ บทบาทการตั้งท้องของม้าน้ำตัวผู้นี้ถือเป็นเอกลักษณ์ในอาณาจักรสัตว์ และช่วยให้ตัวเมียสามารถเตรียมพร้อมสำหรับไข่ชุดต่อไปได้รวดเร็ว